พวกเราโอ๊ส์วันนี้มากับคอนเทนต์ยึดช่อง EP เท่าไหร่ไม่รู้นะครับวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับคุณนายเหมียวนะครับผมจากติงต็อกเกอร์นะโวันนี้เขามาแยะแวะมาเยี่ยมเราที่ร้านยินโนบีนะครับก็วันนี้เป็นคอนเทนต์ยึดช่องบรรยากาศดีแจ๊ดภาษาญี่ปุ่นลองของใหม่นี่เด็กตาจีเวลแม็กนัพนะครับเราลองของใหม่ก่อนของมาประมาณ2สัปดาห์แต่หาได้รู้ว่า ่าพอของมาจริงเนี่ยเราเล่นยังไงเราประเทศกันดูวันนี้เราเจอกับคุณนายเหนียวราชาโคติเวสโัวตึนโคติเวสนะครับวันนี้ไปดูตามดูที่ติ๊กต็อกเขาได้นะครับชื่อว่าอะไรครับชื่อว่า NINE MEO W โอเคนายเหนียวขึ้นเครื่องนี้ตึ๊ตๆฝากขึ้นเลยแอมเบโลขึ้นหน่อยอยู่ตรงก็มีอยู่ตรงก็มีนะครับอ่าไปตามมันได้ผมไม่ออกช่องน้องมาอันี้กาอะไเกาเขาดังเกาะเขาดังเกาะเขาดังคนดังติ๊กต็อกอ่ะโอเคตัดกอง เด็กแร่ชิวผมตอนนี้ยังไม่ฟูนะค่ะไอตัวสองคับที่เขากำลังบ้าในกลุ่มอยู่ตอนนี้ที่ก็มีราคาโดินไ,ไปไปแล้วสองร้อยลแต่อันนั้นสี่ร้อยเป็น fr แต่ว่าได้ละใครย,ยังไม่มาส่งกำลังมาถ่ายขายก่อนอยากถ่ายแล้วโอเคเลือกใบเลือก่อนเริ่มหลังครับเจอโซเลือก <Yeah. S 1> <Okay. S 2> โอเคเมลมมโซอยู่นี่ <Yeah. S 1> ขอเริ่มก่อนครับเ <Yeah. S 1> ดี๋ยวห้าใบ เอาเลยครับเดี๋ยวหน,นึ่งซุบทิ้งม,มือหนึ่งไปทิ้งม,มือขี้เลยครับไล่นี่โอย้ยไล่ไล่ใหม่แต่ตัวเริ่มขี้เกียจปิน้นโอเคจำชื่อมันไม่ได้ผมจำได้แค่มันคือ Jewel ค o r ี e อะไรสักอย่างจีเวลคอแต่คนนี้สักอย่างจำไม่ได้แนละ้วมันเติมชื่อข้างหลังมาเนไอ้วงเล็บเนี่ยไอ้วงเล็บอ่ะมันมีไม่ใช่วงเล็บเประเทศนะไอ้ชื่อต่อต่อนท้ายไอ้ไอ้ฝันหนูเออชื่อต่อท้ายเราเสจบแล้วชิ้งมือหนึ่งสกิลนี้ถูกทิงครับเโ ว okay. ุ้ยเติมโซนอ่ะเริ่มเลยรีบรีบรีบไปหลายไลน์น่ารักมากแต่หน้าแวนคนโหดหน้าแวนเหมือนคนไม่การนะแต่งทันทีแบบนี้ไม่ป้องกันครับเช็คทริเต่าพิเกอร์ยังไม่มาติ่งตกขี่ไปทำไมเข้าเทนรับสามเอเนจีเข้าเทนจวดแล้วก็ทิ้งเป็นไซเคิลสุดแพ้แล้วก็ไล่ครับอ่าเอาสกิลใช้ได้ก่อนคาร์บัตหนึ่งเจ๋อหนึ่ง แล้วก็ลาไลายครับบอกว่าโดนเกียร์ตอกเลยครับเปิดกองห้าใบสี่ห้านำเกียร์แตกต่างกันสองใบเข้าโซนี่คมเป็นถือว่าคมถือว่าคมนะครับถือว่าคมมากเอาสองกับสามเข้าโซ่นะครับถือว่าเทธนเกียร์สามพร้อมเล่นแล้วแน่นอนครับผมมันก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าเด็กนี้ทำอะไรต้นเกียร์มาไม่ได้ก็ตกเตะครับหนึ่งหมื่นใบลายเกินเช็คเช็คความเกียร์เนี่ย ฟอยแล้วด้วย่ที่ป็นหกที่มือหนึ่งใบรับีนเป็นเก็บี่เป็นเก็บตขอย่างเเสียงเสียงอาจจะมีรบกวนนิดหนึ่งนะ่งื้นหรมีนฟึ้นข้างข้างหลังนะครับปีแล้วได้ก็บหนึ่งตัว้านหนึ่งเปิดเจ็ดเจ็ดยูัวโอ้เต่ามาเปิดเจ็ดยูรัวสองปีแล้วนะเรยหนึ่งใบก็โตก็ต่อไใเก็ต่างหนึ่งใบก็โตเก็บหลัขึ้นหนึ่งแต่ก็เจอ จัไม่เดียวโอ้โวซึมซุ่ยไม่มีเพือด้วยเเพิอขึ้นเต็มมือสาไปแล้วอ้าวแล้วทำยี้ทำไงครับเนี่ยลุกไปยังไงล่ะค่อยลุกแล้วกันนะโอ้ยอ่โดนแแหโอ้โหเฮ้ยอันนี้ขอทเชี่ยนอยู่ครับเนี่ยไม่ใช่ต้องไปเทีมสกิลโชว์อันนี้โชว์เจ็ดเเบเจ็ดครเจ็ดไปเบโได้ เกียรตโทเกียรตองทำกาเนแล้วแล้วก็แพทเทิร์นเลยสิบสีแบบสิบสิบแล้วก็แปดสิบแปโอเคหนึ่งทิกไปหยุด้าเมทิกเกอรเช็คโอ้ไม่ปหยุดสกิลวัาไหนเดสกียรติโทขึ้นไปดูคิดแบงก์ก่อเลยออืมผม ป้องกันด้วยหมื่นห้าครับปเลเช็คเข้าเ18ีแนไม่ป้องกันครับ1สกิลของคารบหนึ่งวดเขาโดนดไปสาแเนาะดิโคโอ6กันรอครับทิ้งน็อกตาิโอครับไลซีเอ็นยโนทามาชิดมราゆ示せ魔法流ゾラシエルとマ กิวน็อกต้าจโอจูหนึ่งแล้วก็ไลาไลาครับโซชาร์ตอุ้ยถ้าเกิดว่ามีเก็หนึ่งในโซครับได้จดูน1่งโอ้ยโอเคแย่ละไม่มีเก็บหนึ่งแล้นพอพอวันนี้ของใหม่เนี่ลงมาบอกว่าสามารถโซชาร์ตหนึ่งได้ของโซชาร์ตข,ของคิวเวนกับ อ่าแล้วก็สามจี้ถ้าไวแมมันดาจิวเวลโดดคอหนึ่งไปอยากโซได้โอไงของดีล,ลงมานะครับโควชาร์ดหนึ่งกุ้ยอุ้ยครบเลยโชโด,ดาจิวเวลเกตสีอ่อย่างบนมือซูเลียคอที่ไม่ใช่ตัวเองลงช่องเรียกกาโอเคจากนั้นเคาะรีดอสอากูนะครับ <S 2> <S 2> สามเอเนจีทำไมเป็นดาจิวเวลม่าลงจวนหนึ่งอันนี้ก็จะตีห้าเวฟแน่นอนห้าเวฟครับแล้วก็ b a t ็กเทนเฟสสกิลของดาจิเวอนิกม่เข้าสู่แบ t เทนเฟสครับถ้ามีดาจิเวพี่อีกนิกแบกนัดมึนโทษทีไปเมื่อกี้ไม่บอกอีกนิดี๋ยวบอกนาจิเวอนิกนิกอะไรอีกนิกผมพูดเร็วโอเคโอเคแถวหน้าบวกห้าครับถ้ามีดาจิเวออยู่ในโซเป็นคนลิ้นรัวลิ้นรัวเลยเร้โหโอ้โโอ้โหโโหโอ้โโอ้อโอหโ้โหออ้นนี้2อ้โหอ้โหโอ้โออออออห้้ เ okay. วนการ์ดจงตีสกิลไว้จงตีโซบาสี่เกียรแตกต่างกันศูนย์หนึ่งสองแล้วก็สามตับพลังแวนการ์ดอีกฝั่งเป็นศูนย์นี่รอบนี้ไม่ใช่หนะึ่งอะเป็นศูนย์ถือว่าเหมือนเล่นเกียรสี่แบบเท้าเกีมาเลยทำใเล่นเกมเร็วขึ้นนะครับเนี่ยโอ้โคตรอว <laughs> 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 ยยไโซโจูหนึ่งเห็นโซบาสีสแา่แสดงอาจีเวลเก็ใส่ลุกเลียร์ร <laughs> <laughs> ีดอสเห็นโซบาคว่ำลุกสิบแปดตีเลยศูนย์ครับอ่าแรงมาก อาที่อืขอสองหมื่นคู่อ่ะไปไ่ไปเลยอไร้โอ้โหนเกเกอร์โอ้โหเช็คไม่ไม่มีงั้ขออีกสองหม่ครับสองหมื่นนิดอยดีกว่าไปหึ่งั้งขออีกสองหมครับมีหรือเปล่าโอ้ได้ดีจีเยจบเทัเอรอครับผมหนเก้าี่โ้ว้ามือีเท่าไหร่ับมือมีสี สิบใบครับสิบใเกตสรับไลน์โอทีเัมสิเกไรครับจวนหนึ่งทองอหนึ่งใเป็นเป็นก okay. oh. okay. ีดวครับันึ่งเกห้าเลหนึ่งอนไม่กินข้าต้มหน่งใพอตัยีตน้มันโค้เกงคอันตรายโอ้ เคียนหน่อยได้โซนสองได้จูนหนึ่งชิ้นหน่อยบบกชอบเลยเลยเว้ยะพี่เเป็นตั้งแต่นงผมใส่ผี่ตีละสามหกีเลยเหรอเนี่ห้าครับอันนี้กี่เวฟครับแม่ต้าแน่ตีห้าเวฟเดิมสักจริงๆอีฝ่าถึงกว่าห้าเไหม อันนี้เป้าก่อนอะไรครับอันน <Yeah, right> ี้ปักุคุณี่มันปัก5 0 0ตียรอนอ้าวครับคุณเลี้ยวเลียผมอ่ะมาปล่อยอันนี้1 3 8 2ตีแม21ขอ10,000ลุกมาแรงกว่าเดีวไหมลุกมาปัก5 0ลุกมาเป็น26แวนตีเท่าไหร่ครับแวนตี23 23ปล่อยแบบตกโอเวอร์ตรงนี้เลยแอะไรอะีดออะไรเนี่ยตกแดงไแวนออก23 2องใบยี่สิบสาั้ครับอันนี้ความจวกับช่วงบแล้วก็นี่อ่ะน้องแมวครับเก็บไาเด็กเก็บลาเด็ก2ใบไป็สภาพไหนชิวบวกห5เป็น38มสิดนี่อะไรนะยี่สิบสามยี่บสามองใบสองใบสองครับเช็คเช็คบองเช็คบองอนห้าหมื่นห้าหมื่นเจ้หนึ่งหมื่นเลยไปกิวแบการถกตัวบัสหนึ่งใบ ลุกสองใบขึ้นขึ้นตัวห้าพันแล้วจะมีเกมหนึ่งครับผมแกวนาตั้งเดียวลุกตวบัสเพิ่มอีกหนึ่งลุกมาด้วยผมนึกว่าสัตว์เทวะโอ้ยในยุคที่มันคว่มหนึ่งลุกคอลัมั์มันเพิ่มจะให้อยู่โหอายุอะไรนี่อย่าพูดไปสามสิบหปีมสิกข้างเท่ารับข้างหตัจะตีกับห้างันอุ้ยตดแรงเป็นเท่าไหร่ครับ ไปที่า3สำหรับที่3 4 6แปลงมากอันนี้ผมให้43นะครับ46ตีแบงไม่้อกันครับรอที่เจอจบเกนแล้วเข้าตัวจจบเกินแล้วเข้าตัวเข้าโกลตัวต่อตัวเข้าโกลมีเข้าโเลยแส่ครับรอ3เอนจี้เริ่มไลฟ์เฟสครับสกิลของดาบีเวลแมกนัสเอาดรอปโซนสองใบเข้าสู่โซ เก็บครบแล้วแต่ว่าอาะไรยับเพิ่มดีถ้าเป็นดาจิวแมกนีตอ่ะเต็มเคปับเคปับอันนี้เกมบครบโอ้ยไม่รับบุกเลยเวย้ยูยูยูอ่ะนะยูยูอ๋อครับปกติแล้วจากนั้นก็นี่โชว์ของใหม่หน่อยคื <c oughs> อโซน่าไลท์เขาเล่นที่จเป็นปีฆ่าไรแน่นอนครับผมคอร์ดีร้อนครับสามที่ตัวหนึ่งก็ตี้เนีามาแล้วตัวลุกตัวลุกเอาไปอีกแล้ว หน้เาเว็บก็ใช่หน้าเวฟธรรมดาแนละ้วนะเทอร์นี้มีภาพที่ดีได้ด้วยนี่บัตเทิลไฟครับมีดาจีเวลอยู่ในโซแถวหน้าบกห้าพันซื้อซืแล้วก็แหวนอ่าโอเคเอาข้างเบาตีก่อนวานเป็นดาจีเวลบดได้หรดีป่ะสามจุดแปดเราอีกข้างเมื่อตีถ้ามีโซสี่เกียร์แตกต่างกันบวกหนึ่งหมื่น เป็น43 3 8 43คันนี้3ามหมื่นกว่า43ครับ60,000<า>พีจ <PG, PG. S 2> ีเลยเหรอครับใช่ครับปอดโซนอละทิ้งจะ3เร์สาเลยซีเกียร์แตกต่างกันเมื่อจมตีโซวาสสีปรับเป็นศูนย์แล้วก็ให้ฝั่งเป็นเกียร์สาสมสูงกว่าจะได้บวกหนึ่งที่นี่เขา แล้วก็จิ้มเรียกากาศที่มีชื่อเ e โมนิกจีเวลดาก้อนหนึ่งใบสามารถได้เช็คเป็นหนึ่งได้ตอนตีต้องทิ้งไว้หนึ่งด้วยจิ้มันนี้โอเคเดี๋ยวบอกสกิลันนี้ทีตอนตีเรียกตองอ่ะเจ้าหนึ่เงอนไขอะไรฝักไวะต้องมีต้องเพอร์โซน่าหรือว่าสี่เลอ่าตอนนี้คถามเพอร์ลั้งสี่เหล่ยละทิ้งมันต้องทิ้ตอนเรียนตีโชกสี่ลุกแล้วก็สกิลดีดอทความลุกแวนเป็น28 2สีด ใส่โซนะโรับจีเยี่ยมมากทวินได้คริสตั er C ลพลังขีให้ให้ข้างมีได้เลยครับไปที่สองครับแล้วก็วันนี้ครับบอกว่าถ้าเกิดมีสี่เมจขึ้นไปครับแล้วโจมตีได้รับได้เช็คจับแอบแบงค์ด้านเนี่ยจะปรับเป็นสองได้ทิ้งเมื่อหนึ่งครับเป็นสามทิ่แปดสองจีสองได้ป,ปลป่อยเลยครับปล่อยเลยนะครับเฮ้ยบอร์ด เฮ้ยรอครับพลังรีดอสครับจนอีกสองครับมีมิ้วไหมครับเดซกซ์ครับมีมิ้เป็นไงครับของใหม่ฮาแดมฮาแดมฮาแดมไม่ได้เหรอฮาแดมอยู่เอาขอแดมหุ่งไม่เจอเหรับเออการทำที่ได้เยอะทันท้ไม่เห็นเอาบุญคุณกัดได้หรือเปล่าไม่ได้ดีเกล็ดทำกัดไม่ได้อยู่ดีก็เปิดเช็คไปยูปะยูโอ้โหตอนเสดดาบเลยมาช้าไวหน่อยนะครับพอดีแล้วดิก็เป็นไงครับคุณผู้ชมครับของใหม่ ของดาร์คิเวลแม็กนัทคือมันเสียงแตงแ่งหรอกว่ายืนสามยืนสีเดียวกันยืนคู่พุสำหรับผมคิดว่าใส่ั้งค <นะ S 2> ู่ครับเพราะว่ามันอ่าเรียกว่าอะไรหลากหลายจเจอแต่ละเด็กหรือว่าแล้วแต่จังหวะว่าเราอยากต้องอยากใส่เป็นตัวไหนเกอติมันดีด้วยตรงที่ว่ามันจะมันชนะพวกเมตาปัจจุบันที่มันทมโดนเลือกแบนมันมีคุณลิอตอร์ใช่ไหมใช่มันจะมีเด็กบันดีไฟเนาะไอ ยังกันโบแจ็คไหนที่มีอาวุธออเดอร์ติดช่องแหวนบอกว่าปั่แหวนเป็นสองหมื่นมีสามไดแล้วไม่ถูกเลือกอ่ะข้อเสียของมันนะคือมันต้องเลือกแหวนเนาะแต่ถ้าเป็นทีกนิคเนี่ยมันจะเลือกไม่ต้องเลือกมันจะปรับมแบบหน้าสามตัวเลยนะครับก็อยู่ที่จังหวะว่าแบบเราอยากเพลเพเ่อรจวดหรือหาของเล่นหรือว่าเราอยากสามไดเป็นแหวนอ่าเอาที่ไปที่ไปเดียวกันนาเล่นดูเลยคือคือคนนี้ มันต้องใส่เกลีสีจริงๆๆเพราะว่าเราจะมีแถวห้าเวฟได้ตัวแปบงความเป็นชาใช่ต้องครับแล้วก็บวกกับร่างใหม่ที่แถวหน้ามันปัดห้าพันทำให้เส้นมันแรงมากจากแบบเมื่อก่อนตีดีดอตีแค่หมื่นเดียวป่อบอีกฝั่งเป็นหนึ่งตบสติ๊กเกอร์ยืนถึงหมื่นหนึ่งดีดอตีหมื่นไม่เข้าตอนนี้ตีหมื่นห้าเ่ามีข้อดีของการที่ยืนเกลี<อ>่ยสีนะเพราะว่า ถ้าที่เธอแรกเธอใช้เกียร์สามได้โซ่สีมันเฟืองใช่ไหมพอเราเข้าไลฟ์ปิดแล้วก็ไลฟ์เกียร์สี่ได้เติมโซ่สีได้เติมโซ่สีถูกต้องครับเป็นสกิลไลฟ์ปิดของแบ็คนั้นเนาะแล้วก็แบงค์ที่เฟปของดาร์จิเวลลอีกนะครับก็ตอนนี้ลิปคิดว่าลงตัวแล้วขาดแค่รอตัวสองทอปมาส่งคือในคลิปนี้อาจจะยังไม่เห็นอนาคตตอนของมามีละตอนงท็อปนี้ตอนเขาเริ่มต้นยังไม่มาย ผมเพนมาแล้วแบบสองวิกบอร์ดจะโซ่อีกไปวิกบอร์ดหัวกอมจั่วดไดคิคีเลยเรียไดโอเวอร์โอ้โหโคตรคมไม่ใช่แบบท็อปแบบนะฮะไม่ใช่แบบท็อปแบบท็อปแล้วแล้วจวดหนึ่งไงสกิลเกณฑ์หนึ่งมันจวแล้วลุกขึ้นมาเหนียวโอเวอร์จากป็นแบบท็อปเฮ้ยไม่ใช่ครับเฮ้ยอย่าพูดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันตามากนะเฮ้ยเราพูดได้หรอก็จบแค่นี้วันนี้ก็นี่ฝากติดตาม ช่างปากช่องไหนครับก็เป็นช่องนายเหนียวนะครัน NADiNDiU หรือว่าอันนัตกรนะอยู่ทั้งยูทูบแล้วก็ทิกเกอรบทำ p a r t n e r s h กับแฟนคลับครับทั้งทุบกแบบดีมีพีแล้วก็ดีไทยนียุ่งกับมีกับอาดีทั้งสองภาษาเลยนะครับก็ไปฝากติดตามคุณนายเหนียวได้ครับแล้วก็กดซับกดช่องอื่นได ก็ขอบคุณสถานที่นะครับร้านเยลโลบีการเกมนะครับอยู่ที่บางประกอบแถวโรงเรียนวัดบางประกะนะครับซอยสุขสวัสดิ์ที่ส<อ>ิใครสนใจมาเล่นแบบคุณนายเหมียวก็มาเล่นกับเราที่ร้านได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้ต้องขอโทษที่แบบมีเสียงรถผ่านวันนี้รถเยอะนิดนึงต้องขอโทษนะครับกับคอนเทนต์ยืดช่องของเราวันนี้ฝากบบด้วยครับคุณวสุวิโรตัดลิปมตาแค่นี้แหละเจอกันบาย